สวัสดีค่ะเด็กๆๆสวัสดีค่ะครูยุ้ย
สวัสดีค่ะเด็ก สวัสดีค่ะครูพึ่ง
เอ๊ะครูยุ้ยคะเดี๋ยวเราชวนเด็กๆร้องเพลงกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ ก่อนเรียนเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลง เพลงอะไรเอ่ย
เพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะครูยุ้ยทายเด็กพร้อมแล้ว Are you ready?
เย้
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน นักเรียนก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอ๊ะครูยุ้ยคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะชวนเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
หน่วยการเรียนรู้เรื่องบุคคลในโรงเรียนค่ะครูพึ่ง
โอ้โห
เราเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าบุคคลในโรงเรียนจะมีใครบ้าง
ครูพึ่งและเด็กๆอยากรู้จักแล้วค่ะครูยุ้ย
ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ
จ้าแต่ครูพึ่งนะคะ อยากจะถามเด็กๆจังเลยว่าเด็กๆอยู่โรงเรียนอะไรกันเอ่ย
โรงเรียนอะไรคะ โรงเรียน DenlaRama5ค่ะ เด็กๆตอบเสียงดังมากเลยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ เอ๊ะครูยุ้ยคะเมื่อมาถึงโรงเรียน DenlaRama5แล้วครูยุ้ยเจอใครบ้างคะในโรงเรียน
ครูยุ้ยก็นั่งรถเข้ามานะคะ เจอใครหน้า
ใครเอ่ย
อยู่หน้าโรงเรียนคอยเฝ้าดูแลโรงเรียน
ใครคะ
เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่ายามหรือรปภ.ค่ะครูพึ่ง
ใช่ค่ะครูยุ้ย เอ๊ะเราเจอรปภ.แล้ว เวลาเด็กๆนะคะ ลงจากรถ เด็กๆเจอใครเอ่ย
เจอใครนะ
เจอใครนะ
ใครมารับเด็กๆนะ
ใครเอ่ย
ใครคะ คุณครูค่ะ
ค่ะ
คุณครูที่เป็นเวรประจำจุดนะคะ ก็จะมาคอยรับเด็กๆลงจากรถแล้วก็พาเด็กๆไปที่อาคารเรียน
ค่ะ หรือว่าไปที่ห้องเรียนของเราค่ะครูยุ้ย
ใช่
แต่เวลาเด็กถึงหน้าห้องเรียนแล้ว เด็กๆต้องเจอใครคะ
เจอใครนะ
เจอคุณครูประจำชั้นเรียนค่ะครูยุ้ย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเด็กๆคะเด็กๆเจอคุณครูประจำชั้นเรียนแล้วเด็กๆต้องเจอใครอีกนะ
เวลาเด็กๆไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
เด็กๆก็ต้องเจอ
ใครเอ่ย
คอยทำความสะอาดตามพื้นตามห้องน้ำเรียกว่า
แม่บ้านค่ะ
ค่ะแม่บ้านนั่นเอง
ค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆคะแม่บ้านเรามีหน้าที่ทำความสะอาดห้องน้ำใช่ไหมคะครูยุ้ย
ใช่ค่ะและแม่บ้าน มีแม่บ้านแล้วก็ต้องมีใครอีกหน้าที่อยู่ ในห้องครัว
มีอะไรเอ่ยเด็กๆคะ โอ้โห เขาเรียกว่าแม่ครัวค่ะเด็ก
ๆแม่ครัวก็มีหน้าที่ทำอาหารให้เด็กๆรับประทานนั่นเอง
ๆใช่แล้วค่ะครูยุ้ย เอ๊ะครูยุ้ยคะบุคคลในโรงเรียนของเรา ยังไม่มี เอ๊ะยังไม่มีใครอีกนะครูยุ้ย ใครเอ่ย
ใครนะ
ใครเอ่ย
ใครนะเด็กๆคิด
เด็กๆใครคะ
เคยเห็นใครคะเด็กๆเคยเห็น
ใครเอ่ย
ครู
เอ๊ะครูยุ้ยขาอันนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆของเราหรือว่าพี่ๆของเราก็มีนะคะครูยุ้ยที่เขามาอยู่ในอาคารโรงเรียนของเราแต่เวลาเด็กๆเจอเด็กๆอย่าลืมทักทายสวัสดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นผู้ปกครองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะครูยุ้ย วันนี้นะคะเราเรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลในสถานที่ในโรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนเด่นล่า DenlaRama5ค่ะ
ค่ะครูยุ้ยวันนี้นะคะครูพึ่งและครูยุ้ยนะคะก็ต้องขอฝากเด็กๆด้วยนะคะเปิดเทอมมาเราจะมาเจอกัน ในโรงเรียน DenlaRama5 เจอบุคคลต่างๆเลยนะคะครูยุ้ย ค่ะวันนี้ bye bye กันก่อนนะคะ บ๊ายบาย